สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยหลังอ่านตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดของเรื่องอาคาเนะบานาชิกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ถือว่ามามาต่อเนื่องเลยไม่มีไม่หยุดเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้ ก็ตอนหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเนี่ยเป็นชื่อตอนว่าอุตส่าห์รอนะครับ ความรู้สึกหลังจากที่ผมได้อ่านนั้นก็ต้องบอกว่า ตอนนี้เนี่ยมันเป็นตอนแนวแบบว่าโชว์บรรยากาศนะครับ แบบว่ายังไม่มีเป็นการเป็นตอนแบบว่าปูไปสู่ศึกครั้งต่อไปหรือว่าปูไปสู่ภาคต่อไป ซึ่งก็ถือว่าได้เขียนมาได้เขียนและวาดมาได้ดีเหมือนเดิม คือเหมือนเดิมทุกตอนแหละ คือมันไม่มีตอนไหนไม่ดีอ่ะ ตอนนี้ก็เป็นตอนหนึ่งที่ดีโคตรๆ แล้วก็อาจารย์แกวาดวาดฉากต่างๆ วาดโชว์บรรยากาศโชว์ไวบ์ได้ดีมากๆนะครับ ซึ่งตอนคร่าวๆเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับอาคาเนะกับกับพี่เขาอย่างไคเซนะครับ แล้วก็เป็นหน้าสีด้วยนะครับตอนเนี้ย แล้วก็ลองไปดูหน้าสีคืออาจารย์แกก็โชว์เทพอีกแล้วนะครับ โชว์อนาโตมีมุมกล้องยับยับอะ แล้วก็อีกหลักฐานหนึ่งว่าเรื่องนี้มันดีจริงก็คือหน้าสีเนี่ยแหละครับ คือออกมาเยอะมากเยอะสุดแล้วมั้ง หน้าสีเดียวนะ แต่หน้าสีคู่อาจจะเป็นน่าจะเป็นวันพีซนะครับ แต่หน้าสีเดียวเนี่ยเรื่องเนี้ยสุดๆละ ก็เป็นอาคาเนะกับไคเซนะครับ คือไคเซก็มาเรื่อยๆจริงๆอ่ะ ก็เป็นตอนเกี่ยวกับหลังจบการแสดงเดี่ยวของไคเซนะครับ ซึ่งก็คนดูยังชมนะครับว่าไคเซเนี่ยเก่งเก่งมากเลย เปลี่ยนแปลงไปเยอะด้วยอย่างกับคนละคน แสดงว่าเขาเนี่ยเปลี่ยนการเล่นสไตล์ราคุโกะของเขาไปแล้วนะครับ แล้วกาคุโมงเนี่ยก็บอกว่ามันทำให้นึกถึงอาจารย์อิโชตอนเด็กก็เป็นไปได้อย่างสูงว่าอาจารย์อิโชแกปั้นแบบปั้นเต็มที่อ่ะถึงจะโหดไปไหนก็เถอะ ซึ่งก็เป็นศิลปะที่เหมือนกับพี่ไมเคิลตอนสอบเป็นเลื่อนขั้นชินุจินั่นเองเป็นอาคาเนะก็คิดอย่างนั้นนะครับ แล้วอาคาเนะเนี่ยก็อยากจะลองเล่นศิลปะนี้นะครับ เหมือนที่พ่อเขาพ่อของเธอเนี่ยก็เล่น แต่พี่ไมเคิลบอกว่ายังก่อน จากนั้นเนี่ยก็แน่นอนก็ไปเจอกับพี่ไคเซ ซึ่งพี่ไคเซเนี่ยก็ชวนไปเที่ยวเล่นเดินเล่นกันซะเลย ซึ่งก็แน่นอนว่าชวนอย่างนั้นก็ได้เห็นไว้ตอนดึกๆ ได้เห็นอาจารย์แกโชว์การวาดบรรยากาศตอนดึกๆแน่นอนนะครับ ซึ่งแกก็วาดออกมาได้สวยจริงๆนั่นแหละ ก็นะครับ ระหว่างเดินเล่นเนี่ยก็คุยไปคุยมานะครับ ซึ่งอาคาเนะเนี่ยก็ไปสืบมานะครับว่างานอิโชไกในอดีตเนี่ยมีความแหวกแนวจากกฎของโรงละครอยู่ก็คือมันคงเป็นงานที่พิเศษแน่นอน และตอนนี้ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าไคเซเนี่ยก็กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเหมือนกันเพราะว่า ตอนเด็กเนี่ยแน่นอนเขาลำบากมากครับจนเหมือนกัน ซึ่งก็เหมือนกับอาคาเนะเลยนะครับคือจนเหมือนกันทั้งคู่ อาจจะไม่ถึงกับจนหรอกแต่แค่ฐานะอาจจะต่ำกว่าฐานะปกติอะโดยเฉพาะไคเซคือมีความเหมือนกัน ก็แน่นอนการที่เหมือนกันเนี่ยก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดกัน โดยเฉพาะอดีตของทั้งคู่เนี่ย และทั้งคู่ก็ยังเรียนราคุโกะกับอาจารย์ตั้งแต่ประถมด้วยนะ ที่คือว่าเริ่มเริ่มได้เร็วเหมือนกันทั้งคู่ และอาคาเนะเนี่ยก็ถามพี่ว่า ก็ถามพี่ไคเซว่าไคเซเนี่ยก็ตามศิลปะของชิงุมะเหมือนกันเหรอ ก็อยากรู้เบื้องลึกเบื้องหลังเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันเหรอ แต่ไคเซก็บอกนะว่าไม่ใช่คือแค้นอะมาแนวแค้นก็คือตรงกันข้าม ไม่ได้ไล่ตามแต่เหมือนจะบดบี้แล้วก็ยกโทษให้ไม่ได้ ซึ่งคนที่ยกโทษให้ไม่ได้ก็คือชิงุมะอาจารย์ของอาคาเนะนั่นเอง ก็คือเพิ่มความพีคเข้าไปใหญ่เพิ่มความแบบว่า เอ่อต้องไฟกันอะไรอย่างเงี้ยต้องต้องมีแมตช์กันอะไรแล้วอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องดูกันนะครับแล้วก็มีโอกาสสูงด้วยว่า ในอนาคตจะได้ย้อนอดีตของชิงุมะเพิ่ม ซึ่งก็ถือว่าเป็นตอนที่ได้กล่าวถึงพี่แก ได้กล่าวถึงอาจารย์ชิงุมะกลับมาแล้วนั่นเองนะครับ แต่เป็นแค่กล่าวถึงนะ อันแน่นอนคืออาคาเนะก็ต้องโกรธแน่นอนมาพูดอย่างนี้กับอาจารย์ที่ตัวเองรักเนี่ย ซึ่งทั้งคู่เนี่ยครับ มีความแค้น ของอาจารย์แต่ละคนเหมือนกัน มีความแค้นของอาจารย์ตรงข้าม ตรงข้ามกันเหมือนกันก็คือ ยิ่งทำให้ต้องดวลกันเข้าไปใหญ่นะ แล้วก็ไคเซเนี่ยก็บอกว่าเราทั้งคู่เนี่ยต่างอยู่ปลายทางของผลกรรมแล้วนะครับ ก็คือเราเนี่ยอาจจะเป็นยุคใหม่ของ สายนั้นๆเป็นตัวเชื่อมหรือว่าเป็นตัว เชื่อมอดีตระหว่างอดีตกับปัจจุบันของ ศิษย์สายตัวเอง คือก็เหมือนกันแต่ก็มีความแตกต่างกันสุดขั้วเหมือนกัน จากนั้นแน่นอนครับไคเซก็ท้าเลยมีการปะทะกันแน่นอน แล้วก็ตกลงกันครับทั้งคู่ก็ได้ตกลงนะครับว่า ในงานอิโชไกที่จะถึงเนี่ยทั้งคู่จะเล่นเรื่องยมทูตเหมือนกัน แต่สไตล์ต่างกันนะครับ ซึ่งชื่องานก็ได้ปะ กล่าวประกาศเลยนะครับว่า ชื่อทวีสินแห่งยมทูตนะครับ ซึ่งจะเป็น ศึกยมทูตคู่ขนาน ของแต่ละสไตล์แต่ละคน จะเปิดเผยความหมายของความตายในมุมมองของทั้งคู่ ต้องดูว่าทั้งคู่จะเปิดเผยมายังไง อาคาเนะก็อาจจะมาแนวแบบว่า ยอมรับและปล่อยวางไคเซก็อาจจะมาแนวพิพากษาและโทษทัณฑ์ อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านะ ก็คืออาจจะเป็นการแสดงและการหรือการปะทะที่เป็นการชำระกรรมของทั้งคู่นะครับ มันเป็นการสะสางอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่า ไคเซก็บอกว่าถ้าชนะได้เนี่ยจะบอกต้นเหตุของความชั่วร้ายให้ก็แน่นอนย้อนอดีตแน่นอน เกี่ยวกับเบื้องลึกเบื้องหลังของ ชิงุมะนะครับ และจากนั้นครับแน่นอนว่า อาคาเนะเนี่ยก็ต้องในการที่จะแข่งกับไคเซเนี่ยระดับไคเซเนี่ย ระดับที่ฝีมือเป็นชินุจิก็ว่าได้นะ แน่นอนว่าต้องฝึกอีกเยอะเลยโดยเฉพาะเรื่องยมทูตเนี่ย ก็พอพอดิบพอดีเลยอาจารย์โชเมสปากิยะที่ เคยป่าประกาศเมื่อไม่ไม่นานมากหรอกแต่ก็หายไปสักพักว่าจะสอนให้ จะสอนเรื่องยมทูตให้อาคาเนะก็ทักมาเลยว่าเขากำหนดวันฝึกเรื่องยมทูตได้แล้วนะครับก็คือเป็นการเปรยตอนหน้าเลยว่า เป็นการฝึกเขาละก็จะได้เจออาจารย์โชมิอีกครั้งแล้วนะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับตอนนี้ เป็นตอนพักแหละชิวๆแหละ ถึงท้ายเรื่องจะเดือดหน่อยแต่โดยรวมก็ เป็นตอนที่ไว้บรรยากาศอะไรดีมากผมชอบเหมือนเดิม ก็ต้องดูตอนหน้านะครับว่าจะเป็นอะไรน่าจะเป็นการฝึกแหละ ก็ต้องชมอาจารย์แกจริงอะว่าลายเส้นมันไม่ drop เลย คือผมก็อ่านเรื่องอื่นๆอยู่เหมือนกันนะว่า เรื่องอื่นๆเนี่ยลายเส้นก็ดีแล้วครับแต่ว่ามันจะมีแบบจังหวะผ่อนหรือว่าจังหวะเผา ของแต่ละช่องบ้างคือจังหวะเอาจริงก็ยังเอาจริงเหมือนเดิม แต่จังหวะผ่อนเนี่ยก็มี มีมากหน่อยแต่เรื่องนี้มัน มันแทบไม่มีเลยหรือไม่มีเลยก็ว่าได้นะ ต้องชม แล้วงานรายสัปดาห์ด้วยนะอาจารย์แกว่าซะ แต่เรื่องอื่นก็ดีเหมือนกันแล้วครับผมก็ อ่านหลายๆเรื่องแหละ ก็ดีกันไปคนละแบบคนละสไตล์ครับ แต่เรื่องนี้มันก็ควรดังมากกว่านี้จริงๆนั่นแหละครับ ก็ต้องรอดูอนิเมะนะ ก็สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับใครมีอะไร อยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์ได้อยากให้ผมปรับปรุงอะไรคอมเมนต์ด้านล่างได้ครับ ส่วนถ้าคุณชอบหรืออยากติดตามผมสามารถกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมได้นะครับ จะเป็นการขอบคุณมากๆเลยสำหรับ วันนี้ก็ผมลาไปแล้วครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง และมีความสุขสวัสดีครับ